สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม Mander Sim นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเส้นทางรถไฟสายใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า สาย Britain Orange นะครับผมซึ่งเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับผมรวมประมาณ สิบเจ็ด สถานีด้วยกันนะครับผมส่วนรูปแบบสถานีนะครับผมก็จะมีแบ่งทั้งสามอย่างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ อ่าเป็นสถานีแบบ สถานียกระดับนะครับผมมีทั้งหมด แปด สถานีด้วยกันนะครับผมแล้วก็สถานีใต้ดินก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สถานีนะครับแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คืออ่าเป็นแบบบนดินนะครับผมอีกสองสถานีด้วยกันนะครับผม นะครับจะเป็นยังไงก็มามาดูกันเลยนะครับผมว่าสถานีนี้มีสถสถานีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเริ่มแรกเลยนะครับผมที่สถานีนี้นะครับผม นี่ก็คือสถานีอ่า Desert Badland นะครับผม อ่าซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ ติดกับสถานี Desert Badland ของรถไฟความเร็วสูงอ่า อ่ารถไฟความเร็วสูง G จี เอ็ม อี นะครับผมส่วนรูปแบบสถานีนะครับผมก็จะเป็นแบบสถานียกระดับนะครับผมเนี่ยเนี่ยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นสถานีแบบยกระดับนะครับ อ่ามาที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ท่านผู้ชมก็ยังยังจำกันได้นะครับผมว่าผมได้ไลฟ์สดเกม Minecraft แล้วก็สร้างสถานีนี้นะครับผม ท่านผู้ชมก็ยังยังจำกันได้นะครับผม ส่วนหลังคานะครับผมได้ทำการเปลี่ยนสีนะครับผมเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีส้มนะครับผม เนี่ยนะครับผมก็คือชั้นชานชาลานะครับผม ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็ เนี่ยนะครับก็จะมีประตูกั้นชานชาลาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีจอจอแสดงผลด้วยนะครับผม จอแสดงผลกับเอเกี่ยวกับขบวนรถจะมา จะมาภายในเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่สถานีหนึ่งที่มีชื่อว่า Red Sand Island นะครับผม นะครับซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็ตั้งอยู่ อยู่บริเวณบริเวณเกาะแห่งนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เลยก็เลยผมก็เลยตั้งชื่อว่าอ่า Red Sand Island นะครับผมหรือเกาะทรายแดงนะครับผม ซึ่งรูปแบบสถานีนะครับผมก็ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าส่วนพื้นนะครับผม ไอพื้นสถานีของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผมอ่าจะเป็นสถานีของ ไอ Desert Badland นะครับผมก็จะเป็นแบบ sandstone ใช่ไหมแต่นี่จะเป็นพื้นสีเทาๆนะครับผม เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่มีชื่อว่า Tube Station Block นะครับผมเป็นแบบคอนกรีตนะครับผมก็จะมีทางขึ้นลงสถานีมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีลิฟต์อีก สี่ จุดด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับนี่คือหน้าตาของ ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะมีแหลกนิดหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคอมผมนะมันมันไม่แรงพอนะครับผม ที่จะ render ไอ biome นี้ได้นะครับผม นี่นะครับนี่คือหน้าตาของสถานีนี้นะครับผม มาดูที่ชั้นชานชาลานะครับผม เนี่ยครับชั้นชั้นชั้นชานชาลาก็ไม่ต่างจากสถานี Desert Badland นะครับผมแต่ที่ไม่เหมือนก็คือเนี่ยนะครับผม ไอสถานี Desert Badland เนี่ยนะครับผมก็จะใช้แบบ อ่า sandstone แบบแกะสลักนะครับผมแต่นี่เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ cut sandstone นะครับผม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับ โอเค อันนี้ครับนี่คือหน้าตาของสถานีนี้นะครับผม มาดูที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็พอมาอยู่ที่สถานีสถานีหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีคริสปี้นะครับผม นะครับซึ่งรูปแบบสถานีนะครับผมก็จะเป็นแบบสถานีใต้ดินนะครับผม นะครับเป็นแบบสถานีใต้ดินนะครับผม เราจะให้ดูกันนะครับผม เริ่มแรกเลยเลยนะครับผมไปยังชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ เนี่ยนะครับผม ก็จะมีก็จะมีแบบยังไม่เสร็จบ้างในบางสถานีนะครับผมก็ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับอันนี้ผมรีวิวแบบคร่าวๆเลยนะครับผม นะครับถ้าผมทำเสร็จทุกสถานีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผม จะทำคลิปใหม่นะครับผมทำทำคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อันนี้คือโซนจำหน่ายตั๋วนะครับผม เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือเนี่ยนะครับ ก็จะแบบเป็นแบบประตูทางเข้าออกแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับผมทางซ้ายและขวานะครับ ส่วนทางด้านนู้นก็เช่นกันนะครับผมทางนู้นนะครับผม เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็จะเจอกับ ลิฟต์นะครับผมนี่คือลิฟต์นะครับผมไปยังชั้นชานชาลานะครับผม ต่อไปก็ตรงกลางก็จะเป็นในทางลงของสถานีเป็นแบบ เป็นแบบบันไดธรรมดาและเป็นแบบบันไดเลื่อนด้วยนะครับผมเอาละครับผมก็มาดูที่ชั้นชานชาลากันได้เลยนะครับ รูปแบบชานชาลานะครับผมก็จะเป็นแบบชานชาลากลางนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าจะไม่มีประตูกั้นชานชาลาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของสถานีนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ London Underground นะครับผม นะครับนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็มาอยู่ที่สถานีสถาสถานีหนึ่งที่มีชื่อว่า พีระมิดซาเวตนะครับผมรูปแบบสถานีนะครับผมก็เป็นแบบสถานีใต้ดินเหมือนกันนะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วก็สถานีนี้ตั้งอยู่ติดกับ พีระมิดนะครับผมเนี่ยนะครับนี่คือพีระมิดนะครับผม เดี๋ยวผมมีแผนว่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมกับพีระมิดแห่งนี้นะครับ โอเคนะครับผมไปดูที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม แต่ว่าสถานีนี้นะครับผมยังยังสร้างไม่เสร็จนะครับ จะให้ดูแบบคร่าวๆเลยนะครับผมผมขอย้ำผมขอย้ำอีกทีนะครับผม แล้วก็ลิฟต์ยังไม่เสร็จนะครับผม เนี่ยนะครับนี่คือหน้าตาของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ให้ผมมีแผนว่าจะทำ ประตูทางเข้าออก เป็นแบบ อ่าผมว่าน่าจะทำตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปแล้วก็ไปเข้าไปข้างในนะครับผมก็จะเจอกับ อ่านี่ก็คือ ลิฟต์นะครับผมก็ไม่ต่างจากสถานีคริสปี้นะครับผมแต่ว่า อ่าพื้นผนังก็จะเป็นแบบสีส้มล้วนๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ มาดูมาดูที่ชั้นชั้นชานชาลานะครับผม อันนี้ก็คือชั้นชานชาลานะครับผมก็ไม่ต่างจากสถานีคริสปี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็พอมาอยู่ที่สถานีสถานีหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีสเตวิน่าฮิลนะครับผมหรือเขาสเตวิน่านะครับผม นะครับ ซึ่ง ทางเข้าออกสถานีนะครับผมมีเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผม นะครับถ้าเข้าไปก็จะเจอกับลิฟต์และบันไดเลื่อนนะครับผมก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคไปที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อันนี้ก็คือถ้ำนะครับผม ผมเห็นถ้ำแบบสวยๆนะครับผม ก็เลย อ่า แปะ glowstone เอาไว้นะครับผม เนี่ย อันนี้ก็คือชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อ่า เป็นแบบชั้นจะเป็นแบบโซนจำหน่ายตั๋วแบบเล็กๆนะครับผม แล้วก็จะมีประตูทางเข้าออก มีแค่สาม สามฝั่งเท่านั้น เออไม่ใช่สิ มีแค่สาม มีแค่สามนะครับผม ทั้งเข้า ทั้งทางเข้าและทางออกนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับผม ถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็จะไปยังชั้นชานชาลานะครับผม แต่ว่า รูปแบบชั้นชานชาลานะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับ ชั้นชานชาลาก็จะเป็นแบบชานชาลาแบบซ้อนกันนะครับผม ไอ้ที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก สถานีรถไฟฟ้าของ เอ็ม อาร์ ที นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบชานชาลาซ้อนกันนะครับ เนี่ย นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับ ก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีอายุมะนะครับผม ก็ ชื่อสถานีนะครับผมก็จะแบบแนวญี่ปุ่นผสมอาระเบียนนะครับผม อ่าครับ ก็จะมีแบบทั้ง เอาไม่ใช่สิ เป็นแบบฝั่งเดียวนะครับผม ขออภัยนะครับผม นะครับ นี่คือทางเข้าไปยังชานชานชาลานะครับผม ผมจะให้ดูนะ ผมมีกระต่ายด้วยนะครับผม เหมือนว่ากระต่ายอยากจะขึ้นรถไฟด้วยนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม เนี่ยนะครับ ส่วนรูปผนังนะครับผมก็จะเป็นแบบ อ่า emerald หรือมรกตนะครับผม แล้วก็เป็นแบบ diamond ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นใน sandstone แบบแกะสลักนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต่างจากสถานี สถานีแล้วนะจำไม่ได้ สถานีสเตเวนาฮิลนะครับผม ผมต้องขออภัยสำหรับที่ผมหลงหลงลืมลืมหน่อยนะครับผม ส่วนรูปแบบชานชาลานะครับผมก็จะให้ดูนะครับผม ก็ไม่ต่างจากสถานีไอ้สเตเวนาฮิลนะครับผม ก็จะเป็นแบบชานชาลาซ้อนกันนะครับ เนี่ยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอาละครับผมก็ไปอยู่ที่ไปดูที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ผมผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีอาบาฮานนะครับผมก็ ชื่อสถานีจะเป็นแบบเป็นแบบแนวอาระเบียนนะครับผม อ่านะครับผมทางขึ้นลงของสถานีนะครับผมก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับผมเนี่ยนะครับอ่าสังเกตบริเวณเนี่ยนะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะครับนี่คือทางเข้าทางเข้าของสถานีนะครับ อันนี้นะครับผมอ่าไปที่ชั้นชานชาลานะไม่เออไม่ใช่สิชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อ่านะครับตรงกลางก็จะมีแบบบันไดธรรมดาด้วยนะครับผม ส่วนพื้นก็จะเป็นแบบแนวพื้นอาเคเชียนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ผมไม่ค่อยพูดเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม อ่าพอเข้ามาจุดมันถึงจุดตรงนี้นะครับผมก็มาที่ทางลงไปยังชั้นชานชาลานะครับผมเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับสถานีสี่สถานีก่อนหน้านี้ก็คือเนี่ยนะครับก็คือประตูกั้นชานชาลานะครับผม รูปแบบสถานีนะครับผมก็จะเป็นแบบชานชาลาข้างนะครับผมก็เป็นแบบเดียวกันกับสถานีแบบยกระดับเลยนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับก็ไปดูที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่สถานีสถานีหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีคารันดูนะครับผม อ่านะครับผมซึ่งรูปแบบสถานีนะครับผมก็ ก็ไม่ต่างจากสถานีอ่า ไอ Red Sand Island นะครับผมก็คือเกาะทรายแดงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่าไอ้ทุกสถานีแบบยกระดับนะครับผมก็จะหน้าตาเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าความสูงตั้งแต่พื้นดินจนถึงชั้นจำหน่ายตั๋วก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของสถานีคารันดูนะครับผม ก็จะเหมือนกันกับสถานี ไอ Red Sand Island หรือเกาะทรายแดงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้แบบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนชั้นชลาชั้นชานชาลาก็ ก็ไม่ต่างกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานีสถานีหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีอาคาลิสกาไอแลนด์นะครับผม นะครับซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็จะตั้งอยู่ใกล้กับเกาะแห่งนี้นะครับผมที่เป็นเกาะใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เนี่ยครับนี่คือเกาะเนี่ยนะครับผม อ่านะครับทางขึ้นลงมีแค่สามจุดเท่านั้นนะครับผมส่วนที่เหลือก็ผมจะมีแผนว่าจะทำ ทางขึ้นลงสถานีเป็นยังไงก็ไปรับชมได้ในคลิปหน้านะครับผม ส่วนรูปแบบสถานีนะครับผมก็ ก็ไม่ต่างกันนะครับผมผมบอกแล้วนะครับผมว่า ทุกสถานีแบบยกระดับก็จะเหมือนกันเปียบนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำทางลงของสถานีแบบนี้นะครับ ผมผมมีแผนว่าจะไปเชื่อมยังเกาะแห่งนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยมาดูเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับผม ก็อาจจะมีแหลกบ้างนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับผมก็พอมาอยู่ที่สถานีสถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า อ่าพีระมิดโฮลัสติกันนะครับผม อ่านะครับซึ่งสถานีเนี้ยนะครับผมก็จะติดอยู่กับ อ่าเอาไม่ใช่สิจะอยู่ อ่าใกล้กับอ่าพีระมิดนะครับผมก็ห่างจากห่างจาก สถานีนี้นะครับผมก็ประมาณน่าจะประมาณ เกือบร้อยเมตรนะครับผม ส่วนหน้าตาของสถานีก็ ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ต่างจากสถานี ก่อนหน้านี้นะครับผมไอ้ที่ผมหมายถึงสถานีแบบยกระดับนะครับ อันนี้ไม่ต่างกันเลยนะครับผม เนี่ยครับนี่คือสถานีนะครับผม เอาละครับก็มาที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีซาฮารามัสนะครับผม อ่าซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็ ตั้งอยู่ติดกับ อ่าริมแม่น้ำนี้นะครับผม อ่าจะมีทางขึ้นลงเพียงแค่สองฝั่งเท่านั้นนะครับผม ส่วนอีกสองฝั่งที่เหลือก็ผมจะทำเป็นท่าเรือนะครับผม เนี่ยนะครับผมผมมีแผนว่าจะทำท่าเรือแห่งนี้นะครับผม นะครับ ส่วนรูปแบบสถานีนะครับผมก็ ก็ไม่ต่างกันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ติดอยู่กับหมู่บ้าน เอ บี ซี ด้วยด้วยนะครับผม โอ้มีม้าด้วยนะครับผม นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ไปที่สถสถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานี อ่าสวานแคเชียนะครับผมก็คือสวานเคเชียนั่นแหละนะครับผม ซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็อยู่ที่ไบโอมของ อ่าทุ่งสวรรณานะครับผม อ่ารูปแบบสถานีนะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยนะครับผมก็ ก็ไม่ต่างจากสถานีก่อนหน้านี้นะครับผม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนในสถานีก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็คือเนี่ยนะครับ ตรงเสานี่เลยนะครับผมก็คือ จะทำเป็นแบบไม้อาเคเชียนะครับผม เนี่ยนะครับเป็นแบบไม้อาเคเชียเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีแค่นี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีอาริเคต้านะครับผม ซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็ไม่ต่างจาก สถานีสวรรค์แคเชียนะครับผม นะครับไม่ต่างจากสถานีสวรรค์แคเชียนะครับผมก็หน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับผม นะครับ อันนี้อันนี้ก็รูปแบบสถานีก็เหมือนกันหมดนะครับผมอันนี้ผมขอย้ำเลยนะครับผมทั้งชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วก็ชั้นชานชาลาด้วยนะครับผม นะครับ โอ้มีแกะด้วยนะครับผมมันอยากจะขึ้นรถไฟนะครับผมแต่ว่า สัตว์สัตว์ทุก สัตว์ทุกสัตว์เนี่ยสัตว์ทุกตัวเนี่ยนะครับผมก็ไม่มีสิทธิ์ขึ้นรถไฟแน่นอนนะครับผม โดยเฉพาะรถไฟเมโทรเนี่ยนะครับ เอาละครับก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็มาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าอันโตมิเมลเทนนะครับผมก็ชื่อแบบแนวญี่ปุ่นซะหน่อยนะครับผม นะครับก็ตัวทางทางขึ้นลงของสถานีนะครับผมก็จะอยู่อยู่ติดกับภูเขานะครับผมเนี่ยนะครับ ไปที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม นี่ครับ เนี่ยนะครับผมนี่คือรูปแบบสถานีนะครับผมรูปแบบสถานีนะครับผมก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นเป็นสถานีสถานีแบบระดับดินนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้คือโซนจำหน่ายตั๋วนะครับผมก็ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ครับเมื่อเข้าไปก็จะเจอกับ วงกลมสีแดงนะครับผม นะครับ ก็จะเหมือนกับธงธงญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นทำจะสร้างเมืองเป็นแบบญี่ปุ่นแนวญี่ปุ่นซะหน่อยนะครับผม นะครับ ส่วนชั้นชานชาลานะครับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับผมนี่คือชั้นชานชาลานะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบแนวระดับดินเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็ ส่วนสะพานนะครับผมก็จะเป็นแบบ อ่าสะพานไม้นะครับผม เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบสะพานไม้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า เอสโตลาเอลฟนะครับผมก็ ซึ่งสถานีนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบแนวใต้ดินนะครับผมส่วนทางขึ้นลงของสถานีก็มีแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมไปที่ชั้นชานชาลานะครับผมเออไม่ใช่สิชั้นจำหน่ายตั๋วขออภัยพูดผิดโอ้โห อยู่นี่นะครับผม อ่าเนี่ยนะครับลึกมากนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่คือชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม นี่คือเครื่องขายตั๋วนะครับผม แล้วก็จะมี ทางเข้าออกของสถานีนะครับผม อันนี้เป็นประตูทางเข้าออกนะครับ ส่วนรูปแบบชานชาลานะครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบชานชาลาข้างนะครับผมก็ไม่ต่างจาก ไอสถานีก่อนหน้านี้นะครับผมก็น่าจะเป็นสถานีอะไรนะ น่าจะเป็นสถานีอาบาฮานหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนั่นแหละนะครับผม ส่วนสถานีนี้นะครับผมก็จะติดอยู่กับถ้ำหินย้อยนะครับผม ก็จะมีถ้ำหินย้อยสวยๆให้ชมกันนะครับผม เนี่ยนะครับนี่คือถ้ำหินย้อยนะครับผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Snow Omina นะครับผม อ่านะครับก็สถานีนี้นะครับผมก็จะมีทางขึ้นลงสถานีเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็คือภายในของสถานีนะครับผม โอเคไปยังที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อ่าส่วนพื้นนะครับผมก็จะเป็นแบบสีม่วงนะครับผม อ่านะครับก็มาอยู่ที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม อ่าพอมาถึงจุดนี้นะครับนะครับผมก็ให้เลี้ยวขวานะครับผมก็จะเจอกับเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับผม นี่ก็คือประตูทางเข้าไปยังสถานีนะครับผม ถ้าไปยังฝั่งขวาก็จะเป็นอ่า จะเป็นทางออกนะครับผม อ่านะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับสถานีใต้ดินทั่วไปก็คือเนี่ยนะครับผมก็คือ เป็นบันไดทางขึ้นไปยังชั้นชานชาลานะครับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ส่วนชั้นชานชาลานะครับผมก็ไม่ต่างจากอ่าสถานีเออสถานีอะไรนะ สถานีนะ สถานีอาบาฮานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นแบบประตูกั้นชานชาลาแบบเต็มนะครับผม อ่าส่วนสถานี อ่า เอส ดอล เอฟ นะครับผมจะเป็น อ่าประตูกั้นชานชาลาแบบครึ่งนะครับผม อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับผมนี่คือหน้าตาของสถานีนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปที่สถานีต่อไปก็ได้เลยนะครับเอาละครับก็ผมมาอยู่ที่สถานีคริปเปอรี่นะครับผมอ่าซึ่งเป็นสถานีปลายทางของอ่า Britain Orange นะครับผมแล้วก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับอ่ารถไฟฟ้ารางเบาสายหนึ่งสี่เก้านะครับผม อ่าพอพอมาถึงมาถึงสถานีนี้นะครับผม อ่าพอมาถึงจุดนี้นะครับผมก็ให้ไปทางขวามือนะครับผมก็จะเจอกับทางเข้าไปยังสถานีของ อ่า Britain Orange Line นะครับผมก็คือสาย Britain Orange นะครับผม อ่าส่วนรูปแบบชานชาลาก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผมก็ผมมาอยู่ที่อ่า Pocket Track แล้วนะครับผมอันนี้มาดูรูปแบบของรถไฟนะครับผมที่จะวิ่งอยู่ในสาย Britain Orange นะครับผมก็คือเนี่ยนะครับนี่ก็คือ London Underground หนึ่งเก้าเก้าห้า Stock นะครับผมนะครับจะพ่วงทั้งหมด หก ตู้ต่อหนึ่งขบวนนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคก็ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นเพียงแค่เป็นการรีวิวเส้นทางรถไฟทั้งสถานีแล้วแล้วก็รถไฟด้วยนะครับผมถ้าหากว่าผมมีผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยด้วยด้วยนะครับสำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากของผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ